พวกเรามีความรู้ดีมากดีมากกว่าผมอีกนะครับบางครั้งผมยังถูกเตือนโดยคุณหมอเลยนะครับว่าอาจารย์อย่ากินสิ่งนี้มากนักผมก็ไม่รู้เหมือนกันท่านบอกถ้ากินไปแล้วเดี๋ยวมันจะมีไขมันในเส้นเลือดมันจะมีน้ำตาลมีอะไรก็ว่าไปผมก็ต้องฟังท่านนะเพราะท่านมีความรู้มากกว่าผม แต่สิ่งหนึ่งที่เป็นหัวใจสำคัญผมก็จะอาหารที่3และที่4คือมโนสัญเจตนาหารคือการที่เราต้องมีเจตจำนงและตัวเจตจำนงนี้จะเป็นอาหารไปหล่อเลี้ยงความหมายในตัวเรา ทีนี้ตัวเจตจำนงตัวนี้นะครับที่เป็นปัญหาที่พวกเราทุกคนแต่ละคนไม่ค่อยได้ใส่ใจ ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะครับพอไม่ได้ใส่ใจปุ๊บเราก็ปล่อยให้ชีวิตในแต่ละวันแต่ละวันเสพอาหารซึ่งมันปนเปื้อนสารพิษ ปนเปื้อนสารพิษคือเสพสภาวะที่เรารู้สึกดีนะครับแต่ว่ามันมีความ ภาษาพระเขาบอกว่ามันมีโลภะโทสะโมหะเจือปนอยู่เสมอและความหมายแบบนี้เป็นความหมายที่ผมใส่ใจเป็นพิเศษความใส่ใจเป็นพิเศษนี้จึงทำให้ผมค่อยๆที่จะเรียนรู้ค่อยๆที่จะเรียนรู้ค่อยๆที่จะเรียนรู้และสุดท้ายยามที่ผมขาดแคลนอาหารซึ่งเป็นข้าวน้ำผมกลับมีอาหารประเภทที่3ที่4เหลือเฟือทีนี้คำว่าเหลือเฟือคือผมรู้สึกดีดีถึงขนาดที่พอไปถึงวันวันหนึ่งผมกลับพบว่าสิ่งที่มันเคยเป็นความกลัว ที่มันปกคลุมในน่านคว้าใจผมเนี่ยความกลัวเหมือนกับเมฆกับหมอกบนฟ้านะครับ นึกถึงภาพนะครับถ้าวันนี้มีเมฆอยู่เหนือเมืองพิษณุโลกเมืองพิษณุโลกจะมืด ทั้งที่พระอาทิตย์ส่องแสงปกติ ในใจของเราก็เหมือนกันนะครับถ้าวันใดมีเมฆหมอกแห่งความกลัวเข้ามาปกคลุมชีวิตเราจะมืดครึ้ม เพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราจะทำอย่างไรให้เมฆหมอกนี้พัดผ่านไปแล้วเราจะพบแสงสว่างทีนี้พอเราไม่มีความกลัวอยู่ในใจเราก็จะเกิดความหมายที่มันเปลี่ยนไปความหมายแบบนี้นะครับผมมาเล่าแล้วบางทีคนก็ถาม ว่าทำได้ยังไงผมก็ตอบไม่ถูกว่าทำได้ยังไงเพราะสิ่งที่ผมทำมันเป็นเรื่องภายในหมดเลย สิ่งที่เป็นภายในเนี่ยครับพอสุดท้ายแล้วสิ่งที่แม้กระทั่ง ขอโทษเถอะ ยามที่เราได้ยินเสียงเห็นการกระทำของเพื่อนมนุษย์อีกคนหนึ่ง ที่เขาบอกให้ออกไปเพราะเขารู้ว่าเราเป็นคนบ้าเนี่ยครับแทนที่เราจะเกิดความรู้สึกเจ็บปวดที่ถูกไล่เรากลับรู้สึกดีเป็นล้นพ้นดีเป็นล้นพ้นเพราะความหมายมันไม่ได้อยู่ต้อนรับหรือขับไล่ชีวิตของเราในอดีตเมื่อก่อนเราเคยอยู่กับเขาผู้อื่น เราตื่นเต้นดีใจเป็นที่สุดเมื่อได้รับการยกย่องสรรเสริญจากผู้อื่นและเจ็บปวดแสนสาหัสเมื่อมีคนมาติฉินนินทาเราและเราอยู่ในโลกใบนี้มานานนะโลกที่มันมีความหมายกับเราอะเราโหยหาการยอมรับและเราเกลียดกลัวการถูกรังเกียจเดียดฉันแต่วันหนึ่งผมรู้สึกดีเป็นที่สุดเมื่อได้ยินเสียงพระภิกษุซึ่งเป็นผู้ทรงศีลผู้ซึ่งเป็นนักบวชในพระพุทธศาสนาที่เคารพท่านบอกให้ออกไปออกไปไม่ให้คนจรจัดมาอยู่ในวัดความหมายแบบนี้มันเหมือนกับเป็นฉากที่ทำให้ผมเห็นตัวผมเองอ่ะ มันเป็นความหมายทีนี้ความหมายแบบนี้มันจะกว่าจะถึงจุดนั้นผมต้องเดินไปตั้งเกือบ2 เดือนนะครับคำว่าเดินไปเกือบ2 เดือนนึกถึงภาพดิก็ต้องใช้เวลาในการบ่มเพาะให้มีอาหารหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของผมจนกระทั่งสุดท้ายแล้วเข้าใจความหมายนี้ได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญสิ่งที่บอกว่าความกลัวความกล้าเนี่ยครับสุดท้ายแล้วก็เป็นความหมายอยู่ในมันไม่ได้มีความหมายอะไรที่เราจะต้องไปเห็นความ ผมไม่ได้กล้าเลยนะครับแต่ผมรู้สึกดีผมยังนึกภาพได้เลยนะครับตอนที่ผมเดินทางไปถึงอำเภอหลังสวนไม่รู้ใครเป็นคนเขียนบทการเดินทางของผมทำให้ไปพบสองสามีภรรยาที่กำลังเผาข้าวหลามอยู่และผมต้องการจะเดินทางไปนอนที่ถ้ำที่ภูเขาที่ในสวนใกล้ๆของเขาเนี่ย สองสามีภรรยานั้นคุยกับผมพอรู้เรื่องแล้วว่าผมเป็นคนเกาะสมุยเดินทางมาจากเชียงใหม่ จะต้องไปนอนที่ถ้ำเพราะว่าผมจะต้องนอนในที่ซึ่งไม่ใช่เป็นคนอื่นกลัวผมแต่สุดท้ายเขาบอกว่าไปนอนกับเขาที่บ้าน เขาบอกอย่าไปนอนที่ถ้ำเลย ที่เขาไม่อยาก ให้ผมไปนอนเพราะเขาก็ไม่อยากไปส่งผมเพราะเขากลัว แต่ตอนหัวค่ำที่เขาจะบอกว่าคุยเขาก่อนเขาจะไปส่งเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกกินข้าวหลามก่อนเดี๋ยวเขาจะไปส่งเองผมบอกผมจะต้องรีบไปเดี๋ยวมันมืดแล้วเขาบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปส่งเขามี ไอ้ตะเกียงสำหรับกรีดยางอะนะที่สวมที่ศีรษะเนี่ยและสุดท้ายพอผมกินข้าวหลามจนอิ่มแล้วเนี่ยครับเขาบอกไปนอนกับเขาที่บ้านดีกว่าอย่าไปนอนที่ถ้ำเลยที่ถ้ำนี่น่ากลัวผมถามว่าทำไมถึงน่ากลัวเขาบอกที่ถ้ำนี่มีงู ผมก็บอกว่าถ้าผมเดินออกจากบ้านมาและต้องตายเพราะถูกงูกัดก็เป็นวิบากกรรมที่ผมไม่หนีแล้ว ผมบอกว่าผมตั้งจิตไว้แล้วว่าผมมีวิบากกรรมอันเลวร้ายอย่างไรผมพร้อมจะรับทุกอย่างถ้าหากว่าผมมีวิบากกรรมต้องตายเพราะถูกงูกัดผมก็ยินดีพอใจที่จะไปตายให้ถูกงูกัดที่ถ้ำเขาเปลี่ยนเรื่องใหม่ทีนี้เขาบอกแต่งูที่ว่านี้น่ากลัวนะไม่ใช่งูธรรมดาเป็นเจ้าแม่ ผมก็บอกว่าถ้าเป็นเจ้าแม่ก็ยิ่งดีเพราะเราอย่าตัดสินชะตากรรมของมนุษย์กันเองเลยให้เจ้าแม่ซึ่งเป็นผู้ซึ่งมีญาณทิพย์เป็นผู้ตัดสินว่าผมควรจะมีชีวิตหรือควรจบชีวิตที่ถ้ำนี้ถ้าเจ้าแม่คิดว่าผมควรจะจบชีวิตที่นี่ผมก็ไม่ควรหนีอีกแล้วผมไปปล่อยไปตายที่ถ้ำนี่แหละประมาณนี้นะ สุดท้ายเขายังขู่ต่อไปอีกนึกว่าจะจบนิทานเรื่องที่สอง เขาบอกว่าแต่น่ากลัวนะขนาดพระธุดงค์มาปักกลดอยู่ที่นี่ผูกคอตายไปองค์หนึ่งแล้ว ผมบอกถ้าอย่างนั้นผมควรจะไปที่นี่เป็นที่สุด พระภิกษุในพระพุทธศาสนาไม่ควรทำอัตวินิบาตกรรม ผมจะไปแผ่กุศลบุญส่วนกุศลให้กับพระภิกษุรูปนี้ และสุดท้ายสองสามีภรรยานี้เห็นว่าผมดื้อแล้วไม่สามารถทัดทานได้เขาก็พาผมไปส่ง นะครับและเขาก็กลับ ช่วงขณะที่สองสามีภรรยากลับแล้วผมไปนอนอยู่ในถ้ำช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมได้รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเลยว่า เมื่อก่อนผมอยู่ในถ้ำแห่งความกลัวตลอดมา แม้จะนอนอยู่ที่บ้าน แม้จะไปอยู่ที่ไหนแต่ถ้ำแห่งความกลัวอยู่ในใจผมเองผมหนีไปไหนไม่พ้นหรอกวันนี้ผมได้มาอยู่ในถ้ำซึ่งทำให้ผมรู้สึกตัวได้เลยว่าเราถูกขังถ้ำมานานนะ ผมรู้เลยว่าตอนนี้ผมนอนอยู่ในถ้ำความรู้สึกที่ถูกสองสามีภรรยาเล่าให้ผมฟังว่ามีงูนึกถึงภาพผมกลัวงูมาอยู่แล้วใช่ไหม และวันนี้ผมรู้สึกดีที่จะได้ถูกงูกัดนะถ้าบอกว่างูนี้เป็นเจ้าแม่รู้สึกดีอะที่จะมีวิญญาณ ที่มีชื่อเรียกว่าเจ้าแม่จะได้รู้ไงว่าผมควรจะตายที่นี่หรือไปตายที่ไหน และความรู้สึกของผมก็คือถ้าพระภิกษุเคยมาอยู่ที่นี่และผูกคอตายแสดงว่าท่านก็ต้องมีโมหะอะไรบางอย่างแฝงอยู่ในใจเพราะฉะนั้นผมรู้สึกดีที่ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้ความรู้สึกแบบนี้ที่เอามาเล่าให้พวกเราฟังเนี่ยครับมันเป็นความรู้สึกที่เป็นความหมายที่มันเหมือนกับค่อยๆปรากฏขึ้นค่อยๆปรากฏขึ้นสิ่งเหล่านี้มีอยู่แต่เรามันไม่มีแสงสว่างที่จะมองเห็นแต่วันหนึ่งเมื่อมีแสงสว่างมากพอเราเห็นสิ่งเหล่านี้และพอเห็นสิ่งเหล่านี้ได้เราจึงรู้ว่าอ๋อเราจะอยู่กับมันอย่างไรเราจะจัดการกับมันอย่างไรที่สำคัญคือความกลัวหายไปปรากฏการณ์ของชีวิตยังมีอยู่เหมือนเดิมแต่เราจะอยู่กับปรากฏการณ์นั้นได้และภาษาที่เราใช้ในทางพระพุทธศาสนาเพราะมันเป็นเช่นนี้แหละเราจึงรู้สึกดีกับมัน ครับ
ค่ะหมด